ง เงียบ เป็นทัศนะเขาก็เนี่ย ฮะ ชนะวะ ชนะเลือกเบอร์ไหน เบอร์ไหนก็ พรรคไหน สีไหน ว่า คือเราไว้ก่อน <laughs> คือแล้วคือแล้วครับพี่น้องมือนี้ผม อดีตเลขาธิการพรรคก้าวไกลสสอดีตสสอภิชาติสิริสุนทรครับ นะครับถือเขาเตะออกจากสภาแล้วล่ะ เขายุบพรรค เป็นอย่างที่เป็นอดีต ที่เป็นอดีตก็เพราะว่าพรรคถูกยุบครับผมเป็นเลขาธิการพรรคถูกตัดสิทธิ์พร้อมกับพิธา ลิ้ม เจริญรัตน์ครับผมแล้วก็พร้อมกับคุณชัยธวัฒน์ เนื่องจากว่าเป็นกรรมการบริหารพรรค แต่ว่าบ่เป็นหยังครับ ถึงแม้จะถูกตัดสิทธิ์ ผมเชื่อไว้ได้ว่าพี่น้องสำโรงที่นั่งอยู่นี่ทั้งหมดเคยสนับสนุนอดีตอนาคตใหม่ อดีตก้าวไกลแม่นแล้วครับแม่นขอเสียงมือหน่อย เอาอีก นั่นแต่ก็ตบมือมาชนะเนี่ย อันตบมือมือนี่ชนะวะ ชนะวะ ยังอยู่นี่จะคนเดียวนี่ เอาทีให้ห้าร้อยกว่าคน อบจอุบลต้องใส่คะแนนหลายไปไหนจะติเป็นเบอร์หนึ่งจะติเป็นที่หนึ่ง ใส่หลายไปไหนครับ ใส่สามแสนคะแนนดังนั้นพี่น้องที่นั่งอยู่นี่ห้าร้อยกว่าคนกลับไปนี่ให้ไปเล่าพี่เล่าน้องว่าจังสี่ครับพี่น้องครับ เป็นอย่างพี่น้องคนอุบลต้องเลือก สิทธิพล หรือน้อย นะครับเพราะอย่างครับเพราะว่าสิทธิพลเขาสังกัดพรรคประชาชนครับพี่น้องพรรคประชาชนมาจากไหนครับ พรรคประชาชนมาจากอดีตก้าวไกลที่ถูกยุบครับ อดีตก้าวไกล นะครับ เป็นพรรคอันดับหนึ่ง พิธาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี แต่ว่าถืองูกันถูกงูแก้ ว่าเอาตามฉันทามติพี่น้องประชาชนได้สสร้อยห้าสิบเอ็ดที่นั่งต้องเป็นนายกรัฐมนตรีครับ แต่ปรากฏว่าถูกกลั่นแกล้ง นะครับยุบพรรคก้าวไกล นะครับพิธาก็ได้เป็นนายกรัฐมนตรีตามเจตจำนงของพี่น้องชาวสำโรงที่นั่งอยู่นี่ที่เลือกไป แต่ว่าเป็นอย่างครับเรื่องที่ผ่านมาแล้วเขาจดเขาจำเป็นเรื่องอดีต วันที่เท่าไรครับเลือกตั้งนายกอบจ วันที่เท่าไหร่ วันที่ยี่สิบสองนี้ เขาเอาวิธีคิด ของคุณพิธาเอาวิธีคิดเอานโยบายของพรรคประชาชนมาไว้อุบลได้ไหมครับ ถ้าได้เลือกมาไหน ยี่สิบสองครับพรรคประชาชนตั้งแต่อดีตอนาคตไม่ก้าวไกลเขาเชื่อว่าการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นคือทางออกในการแก้ไขปัญหาพี่ปัญหาน้องคนอุบลหรือคนทั้งประเทศ ดังนั้นพรรคเขาจึงยืนหยัดเรื่องนโยบายนี้มาตลอดครับ มือนี้พี่น้องอุบลสิเป็นหม่องแรกที่เฮ็ดให้นโยบายของพรรคประชาชนเขาเป็นจริงได้ ดังนั้นพี่น้องกลับไป คนหาร้อยคนไปเราพี่เราน้อง ไปเว้าพื้นคุณสิทธิพลคุณน้อยหลายๆเว้าพื้นเรื่องนโยบายเว้าพื้นเรื่องว่าพิธาลิ้มเจริญรัตน์ถูกตัดสิทธิ์ว่าได้เป็นนายกเขามาแก้แค้นซอยพิธาให้กำลังใจพิธาโดยวันที่ยี่สิบสองนี้เลือกน้อยสิทธิพลเบอร์ เบอร์ อย่าตัวนะ ตัวปะ อย่าตัวข้าหน่อยเลย มาจากขอนแก่นอยู่นี่ดิ <laughs> ตั้งใจหลายมือขึ้นนอนกับบ่หลับอยากมาพ่อพี่พ่อน้องดังนั้นพี่น้องซอยกันนะครับซอยเฮ็ดนโยบายพรรคประชาชนให้มันเป็นจริงและ ซอยยืนยันว่านโยบายพรรคประชาชนเขามันถูกต้องเรื่องกระจายอำนาจนะครับนโยบายต่างๆเดี๋ยวผู้สมัครสิมาเว่าสู่พี่สู่น้องฟังนะครับเอาคงสิบ่พ่อบ่พบปะเอียงหลายดอกนะครับเพราะว่า พี่น้องอยากพ่อผู้ใดต่อไปนี่ อยากพ่อไหม อยากพ่อนายก ครับอยากพ่อไหมอีก อยากพ่อ ทั้งสองนายก เอาเป็นว่าพ่อนายกเร็วๆนี่ก่อน นะครับเอาขอเสียงตบมือดังๆให้คุณสิทธิพลครับ เอาเฉพาะพ่อว่าจะเพิ่ม ผู้นี้ ตั้งแต่ว่าท่านยุบ พรรคก้าวไกล ผมเป็นเลขาธิการพรรค ผมเป็นคณะกรรมการสรรหา มาสัมผัสกับผมครับ ผมเป็นผู้สัมผัสแต่จะก้าวไกลผู้นี้แต่ว่าพรรคประชาชนเขาสัมผัสกันไว้ผมจักเขา นะครับ คนผู้นี้ผมจะบอกพี่น้องผู้นี้ครับ ผมไม่เคยรู้จักไม่เคยเห็นหน้านี้มาพอกันมือสัมผัส ปรากฏว่าเขาโชว์วิสัยทัศน์เกี่ยวกับนโยบายทั้งหมดเขาได้อย่างคล่องแคล่ว เบิ่งสายตาเขามีความจริงจังจริงใจเสียการเมืองแบบใหม่ เขาบอกว่าเขาเคยเป็นรองนายกอบจ นะครับ เขารู้สึกว่าสบายใจกับนโยบายที่ผ่านๆมาของอดีต ผู้ที่เคยเป็น แม่นบ่ครับ เขาถึงอยากลงมือนะครับ เขามองว่าอุบลไปไกลได้กว่านี้ ท้องถิ่นนะครับ สามารถแก้ไขปัญหาให้พี่น้องคนอุบลได้หลายกว่านี้ เมืองอุบลมีจุดแข็งที่สามารถเป็นเมืองทางเศรษฐกิจได้หลายกว่านี้ เมืองอุบลเป็นเมืองการเกษตรที่มีน้ำมีปลามีปูน้ำปูเขาเป็นที่ร่ำที่ลือ สามารถไปไกลได้กว่านี้ แต่ เขาบอกว่ามันถือแช่แข็ง โดยนโยบายการบริหารในอดีต ดังนั้นเขาอยากลงมือมาเปลี่ยนเมืองอุบล นะครับ ให้มีเศรษฐกิจดี ให้การดูแลพี่น้องเรื่องสาธารณสุขเดี๋ยวเขาจะบอกเอง พี่น้องให้เขาบ่ครับ ถ้าให้ตบมือดังๆ พิธามาเองมือนี่ นะครับ เพื่อยืนยันว่าสิ่งที่อดีตก้าวไกล นะครับส่งใหม่มาจ่อให้พรรคประชาชนนะครับ ต้องเป็นจริงที่อุบลคือเลือกน้อยสิทธิพลให้ถล่มทลายขอบคุณครับ เอา